ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพะเลาะคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้คำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงทองล่าเนาะค่ะ ลุงทองล่านี่ได้ยินว่าเพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นสิได้โตดีโตเด็ดโตใดคำภูพะเลาะกับบ่ล่อสาเนาะค่ะคำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นเนาะค่ะกับบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงทองล่าพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีพี่ทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับคุณลุง คุณลุงหยังน้อค่ะ
ต้องล่า
คุณลุงทองล่าค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าเพิ่นฝันกลางเว้นค่ะ
เออ
เอฟ ซี ก็ได้ยินว่าฝันกลางเว้นนี่แต่เก่ามันก็ แม่นแน่อยู่ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะฝันเห็นผีผู้หญิงค่ะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดก็ให้คุณลุงเว้าให้เราฟังเนาะเป็นจังไดคุณลุงฝันว่าจังได
ฝันว่า ช่วงแรกก็ฝัน <coughs> ไป เกี่ยวหญ้าไม่ง่วนนี่กับไปนอนพักผ่อนยามเว้นก็เลยฝัน
ค่ะ
ฝันว่ามีผีมาบอกนี่หยังล่ะเป็นผู้หญิง
อื
เป็นคนหรือสิเป็นผีก็บ่ฮู้เนาะ
ม ค่ะ เห็นโตบ่คุณลุง
ก็เห็นอยู่เป็นเป็นผู้หญิง
ค่ะ
มาบอก มันก็สิบอก มันว่า <coughs> สิให้โชคเด้อพ่อใหญ่มันว่า
อืม
ให้โชคให้ลาภเด้อ น่ะนอนนอนยามเว้นได้บ่นอนยามคืน้นี่
โอ สิให้โชคให้ลาภเด้อว่าซั่นบ่คุณลุง
เออ มันว่าสิให้โชคให้ลาภ <coughs> ไปหาเอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
หาอยู่ไสน้อ ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเดะไปหาแนวใดโชคลาภบ่เคยได้จักเทื่อเนี่ย
อืม
<coughs> รอไฟหลายเลยอืม
ค่ะ
คันคอเนี่ยหน่อย
คุณลุงเพิ่นก็เป็นหวัดนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชม
อืม
บาดนี้สิให้โชคให้ลาภไปหาเอาเด้อเพิ่นว่าบ่คุณลุง
เออ
จั่งใดต่อคุณลุง
เพิ่นก็ ทิ่มตัวเลขมาให้สามห้าสองเพิ่นว่า ทิ่มไว้ในใต้เบาะรถคัน คันอีอีแดงคันขี่ไปเกี่ยวหญ้าน่ะ
โอ้ เป็นตัวเลขเพิ่นเขียนใส่กระดาษบ่คุณลุงหรือ
แม่น
หรือเห็นเห็นในใต้เบาะรถเลย
เป็น เห็นในใต้เบาะรถนั่นน่ะ
โอ
เขียนไว้ใน้ใต้เบาะรถเนาะค่ะ
เออ
เขียนไว้ในใต้เบาะรถคุณลุง
สามห้าสอง
สามห้าสองนั่นน่ะ
โอ
ก็ถึงสมพ่อเพิ่นว่าไปหาเอาเด้อบ่คุณลุง
้
เออ
บัดไปเปิดใต้เบาะรถแล้วเห็นตัวเลข
เออ
ในใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์
แม่น
ที่คุณลุงเคยขี่ประจำนั่นล่ะ
แม่นเคยขี่ประจำเคยใช้ประจำนั่นนะ
โอ้เป็นเป็นรถแนวใดคุณลุงปิกอัพมอเตอร์ไซค์หรือ
เป็นรถซาเล้งไปเกี่ยวหญ้าไม่ง่วยอีหลีมื้อนั้นก็เกี่ยว้
โอ
ไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็นอนเผลอหลับ
โอ้
เมื่อยหลาย
ค่ะค่ะค่ะ คุณลุงเพิ่นว่ามื้อนั้นขี่รถซาเล้งไปเกี่ยวหญ้าอีหลีค่ะ แล้วว่าไปเผลอหลับเนาะคุณลุงเนาะ
แม่น แม่น
บาดนี้ฝันกลางเว็นเลยฝันอยู่ในหม้องที่ไปเกี่ยวหญ้านั่นบ่คุณลุง
ก็มีเสียงน้อยดังอยู่หั่น
โอ้ จอดนอนเว้น
จอดนอนในเสียงน้อย
โอ้ ค่ะ เป็นเป็นไร่นาผู้ใดนาเจ้าของเองบ่คุณลุง
เอออยู่หน้าเจ้าของนั่นนะ
แต่ว่าที่มาบอกเลขนั่นก็คือผู้หญิงล่ะ
แม่นเป็นผู้หญิง
เป็นเป็นผู้หญิงนี่เป็นลักษณะมาแบบใดคุณลุง ใส่เสื้อผ้าหน้าแพรแบบใด
นุ่งเสื้อสีขาวสีอันนี้เฮานี่สีแบบไปคือจังคนไปเฮ็ด ไปจำศีลจำหยังไว้ซั่นนะ
โอ้
อ๋อ
ใส่ชุดสีขาว
เออใส่ชุดแบบคือเขาเจ้าไปจำศีลกัน
โอ้ คือจั่งเขาไปจำศีลถือศีลคนถือศีลนั่นว่าซั่นซะ
แม่น
เป็นเป็นผู้เฒ่าบ่คุณลุง
ก็เป็นคนประมาณ ห้าสิบกว่าๆนี่นะ
โอ้ห้าสิบกว่าปี
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่ทันเฒ่าแรงเนาะคุณลุงเนาะก็ที่แรกก็ย่างเข้ามาคุยนำก่อนบ่คุณลุง
แม่น เออ
ย่างเข้ามาคุยนำก็เลยว่าสิให้สิให้โชคไปหาเอาเด้อ
เออ
บัดนี้คุณลุงก็เลยไปเปิดใต้เบาะรถ ตอนเดี๋ยวขออนุญาตถามอีกแหน่ตอนที่ไปเปิดใต้เบาะรถนั่นผู้หญิงคนที่มาบอกนั่นหนีแล้วบ่
แม่น หนีล่ะหนีแล้วมันก็ตบท้ายก็บอกพร้อม
โอ้
มันตบท้ายก็บอกนี่เด้ออยู่นี่เด้อมันว่า
เพิ่นย่างไปหารถบ่คะ
อืม
ย่างไปหารถ แล้วก็ไปตบท้ายรถบ่คะ
แม่น
อ๋อ บัดนี้ เพิ่นก็หายไปเลยบ่คะ
เออหลังจากตบท้ายรถมันก็หนีเลยบ่เห็นเลยบาด
หนีเลยจักไปไส
จักเป็นทางไหน
บัด บัดนี้คุณลุงก็ไปเปิดใต้เบาะรถเบิ่งบ่คะ
แม่นเปิดใต้เบาะรถเพิ่น ก็เห็นเลข ตัวนี้นะตัวสามห้าสองนี่นะ
ค่ะ บัดนี้ป้ายทะเบียนรถคุณลุงนี่ตัวใดคะ
ป้ายทะเบียนรถนี่มัน เท่าไหร่นะที่ที่เท่าไหร่
สี่สองศูนย์
ที่สองศูนย์เนาะ
ขั้นนี้บ่
แม่น นี่นะท่านอี แดงครึ่ง
ซาเล้งซาเล้งนี่เนาะคุณลุงเนาะสี่สี่เท่าใดก็คุณ
ซาเล้งนี่นะแม่น
ที่
ลุง
ที่สองศูนย์เนาะ
สี่สองศูนย์ค่ะท่านผู้ชมป้ายทะเบียนรถซาเล้งของคุณลุงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชมจอดอยู่นี่ล่ะค่ะ
สี่สองศูนย์
ขออนุญาตเด้อให้เบิ่งรถก่อน
สี่สองศูนย์ค่ะ เดี๋ยวจังใดกะสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะป้ายทะเบียนรถของคุณลุง
รถเพิ่นกระจอดอยู่นี่รถของ คุณลุงเพิ่นกระจอดอยู่นี่เดี๋ยวจังสิให้เบิ่งเนาะค่ะ
ฝัน ฝันนี่ฝันกลางเว้นเลยเนาะคุณลุงเนาะ
แม่นฝันถึงเว้นเลย
สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนี่ล่ะ
แม่น
ไปก็เลยไปเผลอหลับนอนพักผ่อน บาดนี้ก็เลยฝันเห็นผู้หญิงซะ มาบอกเลขซ้ำเนาะคุณลุงเนาะ
ผู้หญิงใส่ชุดขาวเนาะค่ะ
แม่น
ใส่ชุดขาว
ไอ้ชุดขาวคือจิไปวัดไปว่าไปหยังไปหั่นน่ะ
มาให้โชค ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ฝันฝันซ้ำนี่เลยบอกคุณลุง
แม่นฝันซ้ำนี่ก็เมีย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คุณลุงเพิ่นก็ว่ามีผู้หญิงประมาณห้าสิบกว่าปีนี่ล่ะค่ะ ใส่ชุดขาวคือคนไปจำศีลนี่ล่ะค่ะ มาให้โชคให้ลาภคุณลุง คุณลุงก็มาแบ่งปันโชคลาภให้ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณลุงเพิ่นก็ฝัน ความฝันของเพิ่นก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้โตเด็ดโตดี มาแบ่งปันโชคลาภให้ท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
คุณลุงขอบคุณค่
มันหมานสู่
ขอบคุณ
ะ
ทุกคนเด้อผู้เบิ่งคลิป
ค่ะ
สาธุสาธุคุณ
ก็ได้
ค่ะ
ลุง
สาธุค่ะ
บ้านนี้ป้าเบิ่ง
สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะกะสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของลุงทองล่าเนาะค่ะ ลุงทองล่านี่เพิ่นฝัน กลางเว้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันตอนกลางเว้นเนาะเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงมาบอก กระซิบมาบอกเลขเพิ่นค่ะ กระซิบใส่หูบอกเลขเนาะค่ะก่อนเพิ่นสิออกไปเพิ่นก็ไปตบท้ายรถซาเล้งรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของเพิ่นก็สามห้าสองค่ะสามห้าสองทะเบียนรถเพิ่นกะ สี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ค่ะหนึ่งกันยาสองห้าหกหกก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โศกๆมันๆนำลำรวยๆทุกคนเด้อค่ะ ไผเขามาเห็นคลิปคำภูพะเลาะนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพะเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำภูพะเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ